ครับสวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับว่า เราอยู่ที่ไหนครับผมอยู่ที่ไหนอ้าวมีไดโนเสาร์ด้วยนะฮะ อ่า โอเคผมพาเข้าไปดีกว่านะครับทุกคนอาจจะรู้นะ เอฟ ซี อ้าวผมอยู่หน้าน้ำตกคำหอมนะครับอุทยานแห่งชาติภูพานนะฮะอยู่กับใคร
ใช่ตอนนี้เรามา
หนุ่มเสื้อดำ
เรามาประมาณสี่โมงเนาะ
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นนะครับ
อ่าเขาปิดกี่โมงเนี่ย
จริงๆแล้วเขาปิดห้าโมงนะฮะ
ห้าโมงอ่ะ
เรามีเวลาเข้าไปดูด้านในอีกแค่ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงนึงเนาะ
ครับเพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
เราไปดูกันก่อน ตอนนี้คนอาจจะ
ใช่ ไม่มีอ่า
ไม่มีเพราะว่าเรามาค่ำแต่ถ้าเรามารอบหน้า
ค่ำแล้ว อ่า
อ่าอาจจะถ่ายอีกรอบนึงนะครับ
อ่าฮะ
อันนี้คือมา survey ก่อน
มา survey ก่อนนะ
มาเขาเรียกว่าอะไรมาเปิดหูเปิดตาก่อนนะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่าพี่ตุภูก็ไม่เคยมาใช่ไหม
ใช่ ผมน่ะผ่านบ่อยนะผมมา
อ่า ผ่านบ่อยแต่ไม่เคยแวะนี่
ใช่ไม่เคยแวะไม่เคยอะไรเลย
ไม่รู้เลยใช่ไหมไม่ได้สังเกตเลย
เอ้ย ไม่ว่ามีน้ำตกคำหอมอยู่แต่ว่าผมกะว่าจะจอดอยู่ว่าว่าเออไปรีบไปหาเดี๋ยวมันจะค่ำมืดก่อน
รู้ไหมว่า
ฮะ
ที่นี่มีช่องสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
เยอะนะ
นอกจากน้ำตกแล้ว
อ่า
ยังมี รอยเท้าพระพุทธบาท
อ่าฮะ
ด้านบนครับ
ใช่
ผ่านไปอีกประมาณ ห้าหก โลก็ถึง
อ่าตุ้มตามเคยเข้าไปยัง
มีอุทยานด้วย
อ่า
อุทยานไปดูอะไรนะพระอาทิตย์ตกดิน
อ่า อ่า
สวยๆทั้งนั้นแต่ว่าเราไปดูด้านในก่อนเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
สวยๆอ่า มันไกลไหม
เวลาน้อย ก็ประมาณไม่ไกลครับเห็นไหมหลังคา ลงไปนี่ก็ถึงแล้ว
อ๋อไป นะครับ
ขับรถไปดีกว่าครับ
ไกลขนาดนั้นนะ
ผมก็คิดว่างั้นแหละ โอเคครับ
<laughs> โอเค
ไปเราขับรถเข้าไปดีกว่าครับผม
อืม
กี่ปีแล้วอ่ะน่าจะ
อ่ะมาถึงแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับ
ตรงนี้ครับ
อ่า โอ้ มันก็จะมีป้ายบอกเนาะ เอฟ ซี นะครับ
งู
ฮะ อะไรนะ
งูนี่นี่นี่
งูเหรอ
งูมันลอกคราบอยู่ไหมเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
เอฟ ซี งูลอกคราบ พูดเป็นเล่น
เอาหนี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  เห็นป่ะ
อืม
เนี่ย
งูอะไร เอฟ ซี
คนทิ้งข้าวไว้ตกใจหมดเลย
ฮะ
ตรงนี้แหละเคยมานั่ง
แต่นั้นไม่มีน้ำนะครับ
โอ้โห
<laughs>
เขาติดป้ายบอกว่าห้ามเล่นน้ำ
เออ
ห้ามลงเล่นน้ำ
นี่นะฮะ เอฟ ซี ก็จะมีน้ำตกสามชั้นนะครับน้ำตกสามลั่นเนาะน้ำตกสาวให้
นะครับมันเป็นช่วง น้ำป่า
น้ำตก หิวสินทชัยนะฮะ เอฟ ซี ช่วงนี้ก็ไม่มีน้ำ นะฮะ
ปกติช่วงน้ำป่าไหลหลากมันจะมีช่วงไหนก็ คือเราเรามาผิดฤดูคือปีใหม่ไงเรามาตอนปีใหม่
อ๋อ
มกรานะครับ ถ้าเรามาเดือนตอนมกรานะมันไม่มีน้ำนะทุกคนน้ำมันแห้ง
อืม ไม่มีน้ำ
นะครับแต่ถ้ามาตอน
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไร
มาไหน
หน้าฝนเหรอ
อ่าฮะ
หน้าฝน นะครับ ตรงนี้นะครับน้ำก็จะเยอะ สวยมาก
ใช่
นะครับ ก็จะเป็นช่วง ปลายฝนนะครับปลายฝนต้นหนาว
อืม ก็จะมีสะพานด้วยเนาะแล้วก็ป้ายบอกว่าระวังลื่นนะ ก็ไม่ลื่นเนาะนะครับ
ไม่มีน้ำเลยนะครับ คือคือโห เห็นเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมีน้ำหรอก
อ่า
เขาบอกว่าต้องขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นน้ำตกข้างบน
โอ้ขนาดนี้ไม่มีน้ำข้างบนมันก็ได้
น้ำมันมาไม่ถึงน้ำตกมา
อ๋อ น้ำตกมาไม่ถึงเนาะ
ใช่
เอาไว้วันหลัง
ถ้าถ้าเรามีเวลามากกว่านี้เราเราต้องเดินขึ้นไปมันจะมีทางขึ้น
อืม ใช่
เลาะขึ้นไปตรงนี้
เราะขึ้นไปทางนี้นะเข้าป่าเลย
คือแต่ว่ากลัวหลง
ก็ลงอ่ะ
ต้องมีเจ้าหน้าที่พาไป
อ่า
เราไปกันเองก็ได้
นี่พี่เห็นน้ำแล้ว
ฮะ
นู่นน้ำ
เฮ้ เราได้เล่นน้ำนะครับเรามาทีเราต้องเล่นน้ำตกใช่ไหม
<laughs> พี่เห็นน้ำแล้วอืม
ใช่ไหม
ใช่
เอาละครับเราได้เล่นน้ำตกแล้วนะฮะ
อ่า เออ
เพราะว่ามันมันก็คือน้ำตกนั่นแหละแต่มันมาอ่างอยู่ตรงนั้น
ใช่ พี่เห็นน้ำแล้ว
สมัยก่อนอ่ะเด็กน้อยวัยรุ่นมาเล่นนี้เพียบเลยนะเยอะมากเขามากันนะแต่ว่า
อ่ะ อ๋อ รู้อะไร เอฟ ซี อืม เปล่ารู้น้ำแห้ง
หาทางลงก่อน
อืม โอ้ยเป็นเบืองเลยเนาะ
ตรงนี้มันจะเป็นทางนึงมันจะเป็นน้ำให้เล่นไงมันเป็นที่เล่นน้ำตรงนี้ไง
อืม อ๋อ
เป็นแอ่งน้ำ
เป็นแอ่งน้ำ
ใช่ เวลาเรากระโดดน้ำอย่างนี้ได้ไหมโดดต่ำลงไปเนี่ย
อืม อืม อืมนะฮะ
เอ้าลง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 
ลงใช่ไหม ลงละ
มันแห้งนานแล้วนะเนี่ยดูจากลักษณะแล้วเนี่ย
อืม แห้ง
ใช่ไหมหรือว่ามันเพิ่งแห้ง
ใช่
ดูเป็นไหม ว่าน้ำแห้งนานไม่นานดูเป็นไหม
อืม ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแห้งนานหรือยัง
นานแล้ว แตะไม่ติด ปกติถ้าสัมผัสพื้นพื้นแล้วมันจะติดไม่ติด
อืม อ่าฮะ
มือเราแสดงว่ามัน
อืม
แสดงว่ามันไม่ได้ไหลไหลมันไม่มีนานแล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่าสวยมาก
สวยนะ
สวย จริงๆมีที่ที่จะพาพี่ตะปูไปเยอะมาก
อืม ไปไหนอะ
ไปไปดูอ่ะเขาเรียกว่าประมาณนี้ เวลานักท่องเที่ยวมาจะได้เห็น
โอ้นี่น้ำเนาะ
ใช่ อันนี้มันแห้งนานแล้วมันไม่ไหลมานานแล้ว
เรือแอ่งสุดท้ายเรียกว่าเป็นสุดท้ายของน้ำตก น้ำตกอะไรนะคำหอม น้ำตกคำหอม ถูกไหมล่ะ
ถูก แสดงว่าน้ำน้ำมันไหลผ่านมานานมากมันกัดก้อนหินจนเป็นแบบนี้เนาะ
อืม ใช่
มันกัดก่อน
น้ำเสาะทุกวันอะ เสาะทรายอะไรต่างๆ
ขนาดหินขนาดหินมันยังก่อน
ใช่ แต่ใจเธอ
คนน่ะอารมณ์คมคายมาแล้ว
เนี่ยแหละ นะฮะ
ใจเธออะไรเอาเอาใจเธออะไร
เอาใจเธอเอาใจเธอไม่อยู่
ใจเธอไม่อยู่
<laughs>
แล้วใจเธอไปไหน
ใจเธอไปกับเขา
ใจเธอไปกับเขาเขาที่คือใคร
อ๋อไม่รู้ต้องถามใครอ่ะ <laughs> ต้องถามใครอ่ะตุมตาม
ย้อนย้อนมาหาอย่างเงี้ยย้อนมาหา
<laughs>
เราก็ ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข
อ่าอุ้ยอุ้ยรังอะไรตุ้มตาม
ขอให้เธอหมดทุกข์
รังอะไรดำๆเนี่ย
ฮะ สำรวจไปสำรวจมามาพ่ออย่างละมันเนี่ย
รังอะไรเหมือนเหมือนงูนี่เนาะ
อะไร
เหมือนแบบ แบบงูเห่าอ่ะ
เออจริงว่ะ ลักษณะเหมือนงูเลย
เออ มันเป็นรังปลวกหรือรังอะไร
ทุกคนดู นี่นี่นี่ เหมือนไหมซูมเข้าไป เหมือนงูเห่าอ่ะเออลักษณะเหมือนอ่ะ
อืม
อุ้ยเหมือนมากเลยเหมือนมาก
อืม
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ทำหน้าปก โอ้เราได้เจอของดีแล้วนะเนี่ย
อ่า
นะครับลักษณะเหมือนงูนะครับ
อืม อ่า
คือมันลงไปถึงไหนก็ไม่รู้นะถ้าเราเดินลงไปเรื่อยๆเนี่ยคงกลัวกลับมาไม่ถูก
ไม่รู้ ถูกต้อง อ่า
ตรงนั้นมีแอ่งน้ำด้วย
มีแอ่งเหรอ
อืมเดี๋ยวเราไปดูนะ
เอาไปไปดู อ่า
ยังไปยังมาผมพ่องูแสดงนอนแล่นหรือเปล่าดี
<laughs> อย่าพูดถึงสิ อ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ใครพูดก่อน
<laughs>
เดี๋ยวพูดถึงสี่เจ้าเจ้าของว่าก่อนหมู่
เอา อืม
เอออันนี้ดอกไม้ป่าดอกไม้ป่า
ดอกอะไร
เฮ้ยทุกคนเราเห็นดอกไม้ป่า
ดอกอะไรดอกอะไร
ไม่รู้ว่าดอกอะไร สวยสวยมากเลย
เนี่ยต้นดอกรักเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
อันนี้ต้นดอกรักป่า
แม่นบอกแล้วนี่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ ดอกอะไรสิ
อันนี้คล้ายๆต้นไผ่เลยเนาะเฮ้ยต้นไผ่ดิว่ะ
อืมก็ต้นไผ่ อืม
เออมันมาปลูกในตรงตรงนี้นะ
อืม อืม
ได้ยินเสียงนกเสียงกาด้วย เสียงนกอะไรกันไม่รู้
ใช่
ป้าเราต้องรีบไปนะนี่
อืม
เดี๋ยวมันมืดเรา สำรวจ
เจอแอ่งน้ำสุดท้ายอ่า
เดี๋ยวเรา
อุ้ยไม้ไผ่ สีส้มใบไม้มันแห้งเปล่า อืม
ต้นไผ่
อืม
ไผ่ป่ามันเป็นอย่างนี้เองเนาะต้นไผ่ใบมันเป็นอย่างนี้เนาะ
อันนี้ไผ่ป่านะ อืม
ใบไผ่ป่านะ
ใช่
เราก็ไม่รู้นะ
อืม
ก็สวยดิ ปะปะลงไปข้างล่างกัน มีคน
มีคนเคยมาเนาะ
มา เพราะว่าเขาจุดไฟเนี่ยนะ
จุดนี้อ่ะ นี่นะครับแอ่งสุดท้าย ของค่ำวันนี้ ก็จะเป็นทางเข้าไปนะมันทางน้ำตกไป นะฮะ อืม
อ่ะอย่างน้อยๆเราก็
มาถึงแล้ว
ได้เห็นวิวบรรยากาศเนาะ
อืม
ก็มันก็
อ่า
ได้เห็นธรรมชาติเนาะเราก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับที่เราเดินทางมาด้านด้นมาจาก
ใช่ อ่า
อ่าพี่ภูเดินทางมาจากอุดรนะครับ
อุดรนะฮะ
ก็อยากมาเที่ยวสกลนครให้ให้หมดนะ
ครับผม
ผมบอกเลยว่าสถานที่เที่ยวของสกลนครนี่เยอะมากๆเยอะจริงๆนะทุกคนเพียงแต่ว่าเราไม่รู้มันมันมีสถานที่ใหม่ๆเกิดใหม่เยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม อ่า อ่าฮะ
นะครับนี่ล่าสุดนี่ที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสกลนครที่คืออะไรคืออะไรที่ไหนที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน ไม่รู้จ้า
ไม่รู้ได้ยังไงก็จำปาดงไงเรา
เออ
เออ
อ๋อจำปา
ล่าสุดนี่สถานที่ท่องเที่ยว เกิดใหม่นะครับ
เกิดมา
ซึ่งเป็นของลุงพลป้าแตน
อ่า
ก็ลานองค์ปู่
นะครับ
องค์ปู่
ปาริกิตนะฮะ
นะนะฮะที่
อ่า จำปาดงโคกน้องนา
<laughs> พวกเราดาวจำปาดงนั่นเองนะครับ
อืม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราขอตัวลาไปก่อนเด้อกลับก่อนมันมืดเนาะ
ครับผม
นะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับผม